ไม่น้อยนะ70ฟองนี่จะตีถ้าเป็นโอเพนนี่ก็700นะ
ใช่แล้วใครมีปีกขายบ้างเนี่ย
จริง
ลองดูอีก30ฟองออกมา
นี่ไง
3ใบ
70ฟองผมบอกแล้วให้พี่ถือจากอะไรนะจากพี่หนึ่ง
เอาให้ครบ100ก่อนผมว่าจะออกแน่
เออ
โอซีออกแน่ อีกคน120ไม่ออกนะเห็นเอาโอซีหาแลกปีกอ่ะ
เฮ้ยพวกมาแล้วว่ะ ABC อ่ะ
เจ็บสัตว์เลย120ฟองไม่ออกอ่ะ
ใช่เนี่ยไม่ออกนะครับประเด็นนี้
เฮ้ย ABC นี่มัน
เพราะผมไง DIK
เปล่า DK
ใช่ใช่ DIK
สรุปแล้วได้กี่คนเองเนี่ย
DK ไม่เข้าดิสเลยนะ
ไม่เข้าไม่เข้า
7
บางทีก็เข้าอีกใช่ไหมก่อน
8
ส่งไปแล้วส่งไปแล้ว
9 10 10กว่าคนเองเหรอคนเป็นร้อยเนี่ยนะได้10กว่าอันเองเหรอ
อีกคน120ไม่ออกนะเห็นเอา
ไม่ง่ายนะเนี่ย
ไม่ง่ายไม่ง่าย
เนี่ยดูดิในเนี้ยไม่เห็นมี10กว่าอันเองเนี่ย
เจ็บสัตว์เลย120ฟองไม่ออก
ใช่เนี่ยไม่ออกนะประเด็นนี้
ผมว่าน่าจะปรับอะดูละ
น่าจะปรับใช่ผมว่าอันไออันก่อน
ตอนแรกออกง่ายมากเลย
มันน่าจะเป็นของ CPT มันลืมปรับพอกดปุ๊บแม่งรีบปรับเลย
ใครเปิดแรกๆผมว่าออกกันรัวเลยอะ
หมดไป30ใบเอง30 40ใบนี่แหละ
ของผมก็โดนไป50
เปิดไม่ได้ไม่เท่าไหร่อ่ะ
เลไลท์
มันเจ็บตรงมีคนขิงอ่ะ
ออกอยู่
เล่นแอดโตเน็ตอะไรบ้างเนี่ย
99ใบยังไม่ออก
เล่นติดต่อเกมยัง
แต่เขาเปิดกี่ใบอ่ะ
อะไรพี่ติดต่อว่าอะไรพี่
เนี่ยดูดิในเนี้ยไม่เห็นมี10กว่าอันเอง
อ้าวช็อตไปแล้ว
อ้าวแล้วพี่เงียบไปเลย
ไม่ว่าติดต่อแอดมินเรื่องนี้
เรื่องอะไร
เล่นลง stream
อ๋อ
อ๋อเทียม
ผมเขารู้นานแล้วของผมอะ
ไม่ออกเลย
นี่ยังว่าเขาให้อะไรบ้าง
โอ้ผมไม่ได้ร้องอะไรผมก็ตีมไปเรื่อยเดี๋ยวเขาให้เองเขาบอกงั้นอะ
ก็ตามนั้น
เฮ้ยฉันเจ้าสองใบเลยว่ะ
ไหนออกติดเลยนะ
แม็กไงแม็ก
แล้วแต่ดวงเลยวะ
แม็กแม่งไร้กาดว่ะ
ลองถามสิว่าไว้ F ไหน เวลากดไข่ไว้ F อะไร F1 F2 F3
นี่ไงมา
9เลยจะได้9 9แพง5
รับเคลือบธาตุ50,000ครับใช่ไหม
ผมออกตัว E นะผมออกอะที่ผมออกอะ
ฮะเนี่ยจะลงอะไรเนี่ยไหมรับเคลือบธาตุ 50K ครับ
โอ้คนก็ได้โอเค
ชัดละ
ชัดนะ
เฮ้ยจันหนึ่งไปไหนแล้ว หนึ่งหายไปไหนไม่รู้เนี่ย <chuckles> ทักหาก่อน ใช่ทักไปก่อน
โอ้พี่จะเปิดพีเคทำซากอะไร
โอ้ลืมทักหาก่อนก็ดี เปิดไป70ไม่ได้ลืมทักหาก่อนก็ดีแล้ว
แทงกันหน่อยปะในห้องคงไม่มีอะไรทำว่างมากมั้งแอด อ๋อคนมองในมุมดีได้ยาได้อะไรไปพับไง รับปีก310
โอ้300ไม่มีใครปล่อยหรอก300ผมเอาสักสองอันไป
อืม
ร้อยก็นุ่น600 700นุ่น
อืม400ไม่มีคนปล่อยให้เลย
ไม่ได้นี่มึงรับ ทุเรศเกิน
มันออกไม่ใช่แล้วยังไม่ได้เริ่มเวลด้วย
ผมไม่ไปต่อแล้ว สุดโควต้าแล้วผมไม่ไปต่อแล้วหารับดีกว่า
<laughs>
ใครอาจจะเปิดง่ายแต่ผมดูแล้วเปิดแล้วมัน
เอาตังค์มาทำอย่างอื่นดีกว่าเฮีย
ABCD คือใครจะแน็กเหรอมาดิ
ใครจะแบ่งเหรียญโบนัสบ้างครับ
EK ไง ABC อ่ะ
อ๋อดีเคเหรอ
ไม่เข้าดิสมาเลย
อยากได้สัก 200อ่ะเหรียญโบนัสอ่ะ
เดี๋ยวส่ง
ไปออกอย่างนั้นอ่ะ
เฮ้ยจันเจ้า มาอีกแล้ว
หมดไหม
เฮ้ย
จันเจ้าสามแล้วอ่ะ
ไอ้นี่แม็กไง แม็กไง ไอ้ที่ลูกแง่ไง
เปิดรั้วให้ไหนอ่ะ
อ่ะ มีคนรับปีก500 อ่ะ
ใช่ใช่นั่นแหละ นั่นแหละ
จันเจ้า
เฮ้ยเฮ้ย ไอ้ยาเอาเรื่องมันอ่ะ
เดี๋ยวชวนเข้าดิสก่อน
ส่งไปเลยอย่า
อ้าว
เจ้าคิวเรานี่หว่ามาดิ
ผมเพิ่มยศไว้ให้ ผมเพิ่มยศเอง
อ๋อ ยังไม่ขึ้นให้ผมเลยนี่โอ้ส่งให้นั่นไง
ไม่ส่งข้างบนนี่ไงให้เอาก๊อปจากห้องพูดคุยทั่วไปอ่ะอันบนอ่ะไปให้
ส่งไม่ได้ อ๋อโอเคโอเคโอเค
ต้องทำอย่างนี้เนี่ยเผื่อใครต่อใครมั่งก็ไม่รู้ ตอนแรกผมก็ทำดิสไม่เป็นนะผมก็ไปดู YouTube เอาเดี๋ยวค่อยทำใหม่ สีปรับอะไรผมก็ไปดู YouTube เนี่ย ยัง
ยังไม่เป็น
เป็นแต่ยังหัดทำอยู่ ไม่ค่อยได้เล่น
เฮ้ยปีกมันยังเดียวกันไม่ได้ <laughs> ติดต่อกันไว้ก่อนเลย เอาเข้าเทรนนิ่งก่อนนะ
เปิดเป็นแบบเซิร์ฟใหญ่ไปเลย2 ทุ่ม <laughs> 2 ทุ่มเลยเช็คคนได้กี่คน
อย่านะอย่ามาโยนปีกเดี๋ยวนี้นะ <laughs>
คือการ์ดดีนะใส่เสื้อ
เฮ้ยนี่การ์ดอันนี้มังกร SP ไม่ใช่เหรอ
ดี
เออ เจ๋วเดี๋ยวมังกร SP เจ๋วเลยแหละนี่
ใช่ครับ พี่มิดไนท์อยู่ไหมครับ
แต่ไอ้นี่มันไม่ดีอ่ะมันไม่เพิ่มมันไม่รี SP ให้
สวัสดีครับ
ไม่ดีแต่มันค่าบอลตัวหนึ่งนั้นได้
ตรงไหนอ่ะ
เลยไง
ไนโบอ่ะมันขึ้น
ไนโบได้อยู่
เป็นกลุ่ม3ตัวก็คือ30อ่ะมันเยอะอยู่นะ
ไนโบนะ
ได้มาแล้วนะ
ใช่ไนโบมัน15เอง
มังกร SP ผมว่าดีจัดเลยนะ
ใช่ดีสุดแล้ว
ดีจัดเลย
ผม
ก็ใส่
ได้มานะอันหนึ่ง
แต่การ์ดกิ๊กก็ดีนะครับ
ใช่ครับ1,000ครับ
ฟาร์มมะนาวไม่หมดอ่ะ
Ignition Break บวก 10%
1,000
อยากรวยไปกิฟ3ไนท์อ่ะ ไปเลย
ยอดพัน
มอนเยอะด้วย
เชดไม่ได้โบกเดียนเลยวะใครวะ หมดจัดเลยลงอ่ะ
มันเดียวไม่ได้เร็วหนึ่ง
อะไรนี่เก็บไว้ดีผมรอให้อะไร
นี่ไง ลงยัง